สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีทริคมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับ เป็นวิธีการลงไฟล์แอปพลิเคชันของหน้าจอรถ บี วาย ดี นะครับ ซึ่งมีนามสกุล .xapk นะครับ ซึ่งไฟล์ที่ใช้ในการ install แอปลงในหน้าจอ บี วาย ดี เนี่ย ปกติก็จะเป็นไฟล์ เอ พี เค ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยมันจะไม่มีเป็น เอ พี เค มันก็จะเป็น xapk นะครับ แต่ว่าวิธีการลงเนี่ยมันไม่สามารถลงแบบปกติได้นะครับ ก่อนอื่นผมจะต้องขอบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะลงไฟล์บนหน้าจอของรถเนี่ย หรือว่าลงแอปพลิเคชันบนหน้าจอของรถนะครับ อย่างเช่น YouTube Netflix อ่า Google Map อะไรพวกนี้นะครับ เราต้องทำการปลดล็อกหน้าจอก่อนนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือไปที่ศูนย์ บี วาย ดี ของรถเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่บอกเขานะครับว่าขอลงเฟิร์มแวร์นะครับ สองสี่ศูนย์เจ็ด นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนซิมนะครับ เขาก็จะดำเนินการลงให้เรารวมถึงลงพวก G-Box อะไรต่างๆ ที่ทำให้เราดู YouTube อะไรได้นะครับ ซึ่งข้อดีของเฟิร์มแวร์ สองสี่ศูนย์เจ็ด ตัวเนี้ยก็คือทำให้เราสามารถลงไฟล์ที่เป็นนามสกุล เอ พี เค นะครับ สามารถที่จะลงแอปอะไรต่างๆได้เองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูปกติก่อน เวลาเราลง เอ พี เค นะครับ เราก็จะมี thumb drive นะครับ อยู่ตัวหนึ่งเราก็เสียบเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี เอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอรอนะครับ ที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะทำการอ่านตัว อ่า ตัว ไอ ตัว thumb drive ของเรานะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ให้เราดำเนินการต่อนะครับ อ่า ระหว่างนี้เราก็รอสักครู่นะครับ สำหรับวิธีการลง อ่า ตัวปลดล็อกเองเนี่ยก็ไปดูใน YouTube ของท่านอื่นๆนะครับ มีคนลงไว้แล้ว อ่ะ เขาจะขึ้นมาให้เราป้อน password นะครับ ทีนี้ password ก็จะเป็น บี วาย ดี นะครับ ตัวใหญ่ หกหนึ่งสองห้า F นะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีไฟล์ เอ พี เค ขึ้นมานะครับ เอ พี เค ต่างๆ นี่คือแอปต่างๆที่ผมโหลดเอาไว้ แล้วก็ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Third Party App หกหก นะครับสำหรับเฟิร์มแวร์ สองสี่ศูนย์เจ็ด นะ ถ้าเป็นเฟิร์มแวร์อื่นเนี่ยมันจะเป็น Third Party App เฉยๆนะครับ อ่า ก็จะมีไฟล์ต่างๆ ปกติเนี่ยเราก็จะเลือกไฟล์ เอ พี เค ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดติดตั้งนะครับ เลือกกี่อันก็ได้นะ กดติดตั้งมันก็จะแสดงตรงนี้นะครับ ว่าติดตั้งสำเร็จกี่อันล้มเหลวกี่อันทั้งหมดเนี่ยติดตั้งไปกี่อันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราเอาออกก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ผมลงละ ไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ วันนี้ในการลงนามสกุล xapk นะครับ จะเห็นว่าในนี้ไม่มี xapk สักอันนะครับ อ่ะ ไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ xapk manager ตัวนี้นะครับ เราลงตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว เอ่อ explore explore เดี๋ยวนะครับ ผมหาก่อนนะครับ X-plore File Management ตัวนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็กดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ผมติดตั้งละ ผมก็จะพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอ Doodoo นะครับ Doodoo Desktop Launcher นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไปที่หน้าจอปกติก่อน ทุกคนจะได้รู้ว่าลงยังไงนะครับ ผมเอาไว้ ทีนี้มาดูไอคอนของแอปนะครับ ก็คือ X-plore กับ xAPK อันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนนะครับ นิดนึง ก็คือเราวิธีการดาวน์โหลดพวกไฟล์ เอ พี เค พวกนี้เราก็เข้าไปที่ APK Pure อย่างเงี้ยครับ เราก็ search ตัวนี้ก็เป็น xAPK Manager นะครับ จริงๆแล้วสามารถที่จะกดโหลดจากตัวเบราว์เซอร์ของรถเลยก็ได้นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดมาไว้นะครับ แต่เมื่อกี้ก็คือดาวน์โหลดแล้วติดตั้งแล้วนะครับ อ่ะทีนี้กลับไปที่ตัวแอปของเรานะครับ ที่ต้องใช้ก็คือ X-plore กับ xAPK ใช่ไหมถ้าเราเข้า xAPK เนี่ย มันจะสแกนตัวไอ้นี่ของเรานะครับสแกน เอส ดี card เนี่ยครับ แต่มันจะขึ้นแค่ เอ พี เค นะครับ มันจะไม่เห็น xAPK นะครับ เนี่ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องโหลดหรืออะไร ซึ่งมันทำไม่ได้นะ ผมลองดูแล้วแหละ ลองดูหลายทีแล้ว มันทำจากอันนี้ไม่ได้ เพราะมันมองไม่เห็น xAPK นะ ก็ประหลาดดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะ install เนี่ย X ถ้า install เอ พี เค ธรรมดานะ เราก็กด install ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เรากลับไปที่ตัว X-plore นะครับ โอเค เราจะใช้หน้าจอฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ หรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ตัว thumb drive ของเราเมื่อกี้นะฮะ thumb drive เมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่า บี วาย ดี จริงๆ มันก็มีอย่างอื่นด้วยก็คืออ่าอันนี้พื้นที่จัดการเก็บข้อมูลของรถนะครับ อัน disk ตัวนี้จะเป็น เอส ดี card นะครับ แล้วก็ตัวของ บี วาย ดี อันนี้ ผมก็เข้าไปที่ third party app folder ตัวนี้นะครับ ที่ที่ผมลงไว้นะ ก็จะเห็นเนี่ยมันก็จะมีไฟล์ เอ พี เค เหมือนกันนะครับ มีหลายตัวเลย แล้วก็มีตัว xAPK ด้วยนะครับข้างล่าง ทีนี้จริงๆแล้วเราสามารถที่จะลง เอ พี เค จากอันนี้เลยก็ได้นะครับ เราก็แค่กดเข้าไปนะครับ กดที่ตัวไอคอนของไฟล์นะครับ มันก็จะ install ให้เลย อย่างเช่นตัวอะไรนะ xAPK เมื่อกี้เราจะลงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็ข้ามขั้นตอน password ตรงนั้นเลย ไม่ต้องกรอก ถ้าเรามีตัวนี้อยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็กดปุ๊บมันก็กดตกลงแล้วมันก็จะ extract แล้วก็ให้เรากดติดตั้ง แต่นี้ผมติดตั้งไปแล้วผมก็กดยกเลิก ทีนี้ไปดูตัว เอ พี เค บ้าง ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะเห็นว่าเนี่ยมันมันจะเป็นขยายโฟลเดอร์ออกมานะครับ ก็จะเห็นไฟล์ เอ พี เค ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ มีคำว่า install ลองกดดูนะครับ ผมเคยละ มันก็จะคล้ายๆเมื่อกี้มันจะบอกให้ติดตั้งนะครับ แต่พอติดตั้งปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมานะครับ ก็คือไม่สำเร็จ วิธีการนะครับ ให้เรากดค้างนะครับ แล้วเราเลือกที่ Open with นะครับ นี่ Open with นะครับ แล้วไปเลือก X เอ พี เค Manager ตรงนี้นะครับ แต่ Mono Max ผม อ่ะ ผมยังไม่ลงนะครับ ผมจะลองเลยนะ อ่ะ มันก็จะขึ้นถามว่า install ไหม install อ่ะ กดตกลง กดติดตั้ง ก็รอมันครับ รอ เรียบร้อยนะครับ เราจะกดดันเฉยๆก็ได้ หรือว่าจะกด Open App ก็ได้นะครับ นี่ก็มาแล้วนะครับ มาแล้ว กด skip ไปก่อน อืม ลองกดเข้าไปดูครับ Would you like to see อ่ะ โอเค กด no ไปก็ได้ครับ ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เป็นของแอป ไอ้เนี่ย เราก็ดูได้นะครับ
นั้นน่ะมีทั้งเงินทั้งอำนาจ ใครกันที่จะหยุดเขา
อ่ะ ทีนี้กลับไปนะครับ เดี๋ยวผมขอพลิกหน้าจอกลับมาก่อน อ่ะ โทษที ปึ๊บ
คนแบบนั้นน่ะมีทั้งเงินทั้งอำนาจ ใครกัน
ออกก่อนนะครับ กลับมาที่ตัว xapk เรามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆก็มี Disney นะครับ แต่ Disney เนี่ย มันต้องใช้คู่กับรีโมท มันค่อนข้างที่จะใช้ลำบากนิดนึงนะ มี Radar Bot อ่า ตัวนี้ก็ลงแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ คือต้องเข้าใจว่าบางอันเนี่ย มันลงได้ก็จริงแต่ว่าตัวแอปมันอาจจะไม่ได้ support หน้าจอตัวเนี้ย ก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ อย่าง Vimeo นะ มาลองดูนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป กด Open with นะครับ เลือก xapk Manager นะครับ กด Install คราวนี้มันไม่พลิกหน้าจอให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ก็ลงไป ติดตั้งนะครับ นี้ก็รอมันนะครับ เรียบร้อย เราก็กดเปิดดูว่าใช้ได้ไหมอ่า เนี่ย เราก็ใช้ สกิปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มีวิดีโอให้ดู อันนี้ก็เป็นแอปวิดีโออันหนึ่งนะครับ ดูอะไรดี อันนี้เราปิดไปก่อนนะ เราจะแค่ทำให้ดูเฉยว่ามันดูได้นะครับ หน้าจอใหญ่ได้ไหม อ่า เนี่ยได้นะครับ
จุฬาวิเวนนั้น
อ่าสบายเลยนะครับ กลับไปดูที่เดสก์ท็อปเราซินะครับ กลับไปดูว่าไอคอนอะไรต่างๆ มันก็มาเห็นไหม Mono Max Vimeo เนี่ยมานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีการในการลงแอปที่เป็น APK ไฟล์นะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ มีข้อสงสัยแล้วก็ฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ